The School for Good and Evil นะคะ คือวรรณกรรมเยาวชนแนวโรแมนติกแฟนตาซีจากปลายปากกาของโซแมนชนานีที่บอกเล่าเรื่องราวแห่งมิตรภาพ ผ่านเทพนิยายคลาสสิก ที่ทำให้โซฟีและอาคาธาได้เข้ามาในโรงเรียนแห่งเทพนิยาย ที่ซึ่งถูกแบ่งเป็นโรงเรียนแห่งความดีและความชั่วค่ะทว่าเรื่องราวกลับพลิกผันเมื่อโซฟีที่ดูเป็นเด็กสาวผู้แสนดี กลับได้ไปอยู่โรงเรียนแห่งความชั่ว และอาคาธาเด็กสาวผู้ซึ่งถูกกล่าวหาว่าดูเหมือนแม่มด ถูกส่งให้ไปอยู่โรงเรียนแห่งความดีค่ะ จากวรรณกรรมเยาวชน bestseller จาก New York Times สู่การเป็นภาพยนตร์โดย Netflix คลิปนี้เรามารีวิวภาพยนตร์แฟนตาซีสุดเทพนิยายเรื่องนี้กันค่ะ
Aggie, this is it! That must be the school for good! No, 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 Sophie, I wanted to take us both back! Aggie! No, take me back, please! No, you don't understand! I'm supposed to be a princess!
ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่แอดมาตั้งตารอดูค่ะ ตั้งแต่รู้ค่ะว่าหนังสือเล่มนี้จะถูกนำมาสร้างเป็นหนังเลย เพราะธีมเรื่องเนี่ยมันแฟนตาซีมากๆ ให้อารมณ์เหมือนการ์ตูนเรื่อง Ever After High ซึ่งส่วนตัวเนี่ยแอดชอบแนวเทพนิยายประยุกต์อยู่แล้วค่ะ ยิ่งมีภาพโปสเตอร์ออกมาให้เห็นเนี่ย ก็ยิ่งรู้สึกว่าหนังคงความอลังการได้ไม่แพ้หน้าปกหนังสือเลยล่ะค่ะ ก่อนจะไปรีวิวนะคะ เรามาดูพล็อตเรื่องของ The School for Good and Evil กันหน่อยดีกว่า ว่ามันน่าสนใจยังไง The School for Good and Evil นะคะ เปิดด้วยการเล่าว่าในอีกมิติหนึ่งเหล่าตัวละครในเทพนิยายเนี่ยมีตัวตนอยู่จริงค่ะ และสองพี่น้องฝาแฝดผู้เป็นสมดุลระหว่างความดีและความชั่วได้สร้างโรงเรียนขึ้นมา โดยแบ่งแยกให้เหล่าตัวดี วีรบุรุษเจ้าหญิงเจ้าชาย อยู่โรงเรียนแห่งความดี ส่วนพวกตัวร้าย เหล่าแม่มดอสูรกายตัวโกงทั้งหลายอยู่โรงเรียนแห่งความชั่วค่ะทว่าการมาของเด็กสาวจากโลกมนุษย์ หรือที่เรียกว่านักอ่านปรากฏตัวขึ้น โซฟีเด็กสาวหน้าตาสดใสและอ่อนหวาน ถูกส่งให้ไปอยู่โรงเรียนแห่งความชั่ว และอาคาธาเด็กสาวผู้มืดมนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดมาตลอด กลับถูกส่งให้ไปอยู่โรงเรียนแห่งความดีค่ะ เด็กสาวทั้งสองเชื่อว่าต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ ทั้งสองต่างพิสูจน์และหาคำตอบ โซฟีดิ้นรนพิสูจน์ว่าเธอนั้นควรได้เป็นเจ้าหญิง และคู่ควรกับเจ้าชายอย่างที่เคยฝันเอาไว้ค่ะในขณะที่อาคาธาก็เข้ากับพวกเจ้าหญิงไม่ได้ และพยายามหาทางกลับบ้านค่ะ ตลอดเวลาที่อยู่ในโรงเรียนอาคาธาพบว่าโรงเรียนแห่งความดีนั้นไม่ได้ขาวสะอาดอย่างที่คิด ในขณะที่โซเฟียค้นพบว่าเธอมีพลังความชั่วร้ายที่แรงกล้ามากกว่าความดีค่ะโซมันชนานีผู้แต่งนิยาย The School for Good and Evil นะคะ กล่าวว่าในวัยเด็กเนี่ยเขาชื่นชอบนิทาน และเป็นแฟนแอนิเมชันดิสนีย์ที่สร้างมาจากเทพนิยายคลาสสิกค่ะ แต่เมื่อโตขึ้นเขาถึงได้รู้ว่าเทพนิยายดั้งเดิมนั้นต่างออกไป และดิสนีย์เนี่ยดัดแปลงให้มันสดใสขึ้นค่ะ The School for Good and Evil จึงเป็นเรื่องราวที่เขาแต่งขึ้น เพื่อแสดงให้เห็นว่าคนเราเนี่ยไม่ได้มีด้านที่ดำสนิทหรือขาวบริสุทธิ์เสมอไปค่ะ มากันที่การรีวิวค่ะ เริ่มจากส่วนที่ชอบอย่างแรกก็คือ cast นักแสดงค่ะ ตอนดูตัวอย่างเนี่ยคิดว่า cast นักแสดงอาจจะไม่ปังเท่าไหร่ เพราะในหนังสือเนี่ยคือมันฟรุ้งฟริ้งเกินเบอร์มาก ด้วยความที่เป็นนิยายสายแฟนตาซี fairy tale อยู่แล้ว แต่ปรากฏว่าตัวหนังเนี่ย cast นักแสดงออกมาได้เหมาะสมมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวหลักอย่างโซฟีอาคาธาหรือตัวเสริมอย่างพวกอาจารย์และเพื่อนนักเรียนที่ถูกเปลี่ยนเชื้อชาติสีผิวไปบ้าง แต่ก็ถูกเซตให้ดูเป็นเทพนิยายได้อย่างไม่ติดขัดค่ะ ทางด้านตัวนักแสดงหลัก ซึ่งบังเอิญมากค่ะที่ทั้งสองคนเนี่ยดันชื่อโซเฟียเหมือนกันด้วย เริ่มจากอาคาธาที่แสดงโดยโซเฟียไวลี่จาก High School Musical The Musical The Series แอดดูเรื่องนี้ทาง Disney Plus นะคะ ตอนแรกที่ดูเนี่ยเพราะว่าชอบโอลิเวีย โรดริโกนะ แต่โซเฟียไวลี่ในเรื่องเนี่ยก็แสดงได้โดดเด่นมากๆเลยค่ะ พอรู้ว่าจะมาได้รับบทอาคาธาซึ่งเปลี่ยนจากเด็กสาวผิวขาวซีดผมดำตรงจากในนิยาย มาเป็นสาวผิวดำผมหยิกฟูเนี่ยก็รู้สึกว่าเป็น cast ที่เด่น แล้วก็ทำให้หนังน่าสนใจมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ส่วนบทโซฟีที่แสดงโดยโซเฟียแอนคารูโซก็ยิ่งทำให้หนังดูเป็นแนวแฟนตาซีที่ dark มากขึ้นไปอีกค่ะ ที่ผ่านมาเธอโด่งดังจากการเล่นละครเวทีเรื่อง Beetlejuice ในบท Lydia Deetz ซึ่งดัดแปลงมาจากภาพยนตร์ของผู้กำกับสาย dark fantasy อย่างทิมเบอร์ตัน ก็เรียกได้ว่าภาพลักษณ์ของเธอนั้นค่อนข้างเหมาะกับบทโซฟีเอามากๆเลยค่ะ นอกจากนี้สีสันของเรื่องก็คือนักแสดงเบอร์ใหญ่ๆ ที่มารับบทเป็นเหล่าอาจารย์ในโรงเรียนนี้ อย่างชาลิสเทอรอนที่มารับบทเป็นคณบดีโรงเรียนแห่งความชั่วค่ะ เคอรี่วอชิงตันรับบทคณบดีโรงเรียนแห่งความดี ร่วมด้วยมิเชลโยและลอเรนซ์ฟิชเบิร์นซึ่งแอดว่าน่าเสียดายนะคะ ที่นักแสดงใหญ่ๆเหล่านี้เนี่ยออกมากันแค่อย่างละนิดอย่างละหน่อยเท่านั้น ไม่ได้มีบทบาทสำคัญอะไรนักค่ะ ต้นฉบับภาษาอังกฤษนะคะ เราจะได้ยินเสียงเคทแบลนเชตมาเป็นผู้บรรยายหรือว่านักเล่านิทาน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งหัวใจของเรื่องค่ะ ที่ผู้เขียนเนี่ยอยากให้เรื่องราวในแบบนิทานถูกเขียนขึ้นมาใหม่เรื่อยๆ ไม่ได้จบแบบเดิมตลอดไปค่ะ ส่วนอย่างที่ 2 คือเรื่องของ costume และเพลงประกอบค่ะ เราชอบที่เขาพยายามทำให้เห็นความแตกต่างระหว่างโซฟีกับอาคาธาที่ภายนอกเนี่ยคนอาจจะมองว่าโซฟีเนี่ยน่าจะเหมาะกับชุดหวานๆที่อาคาธาใส่แล้วดูฟูฟ่องเทอะทะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ในช่วงแรกๆของหนังค่ะ จนกระทั่งเรื่องราวเนี่ยดำเนินไปเรื่อยๆ ชุดของทั้งสองเนี่ยจะเริ่มถูกปรับให้เข้ากับตัวตนจริงๆข้างในมากขึ้นค่ะ เหมือนพยายามจะสื่อว่าไอ้เรื่องความดีความชั่วเนี่ยเราไม่ควรจะตัดสินกันแค่ภายนอกนะ ส่วนเพลงประกอบเนี่ยก็เลือกเพลงวัยรุ่นฮิตๆมาใช้ เพื่อให้บรรยากาศที่ถึงแม้จะดูเป็นนิทานปลัมปลา แต่ก็มีเรื่องของความเป็นวัยรุ่น high school มาเป็นตัวเสริมความแตกต่างให้กับหนังเรื่องนี้ค่ะ เราจะได้ยินเพลงของ Billie Eilish Olivia Rodrigo แล้วก็เพลง Toxic ของ Britney Spears ที่ถูกนำมาทำใหม่ในฉากแอคชั่น ซึ่งแอมมาว่ามันเข้ากันมากๆเลยล่ะค่ะ เสริมให้หนังเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่แค่แนวแฟนตาซี แต่ว่าเป็นหนังวัยรุ่นด้วยค่ะ ส่วนฉากแล้วก็ CG เนี่ยก็ดีงามมากๆค่ะ สวยปังสมกับเป็นโรงเรียนแบบ Fairy Tale มากๆ ส่วนที่ไม่ชอบเนี่ยอาจจะมีไม่มากเท่าไหร่ค่ะ อย่างเช่นเรื่องของพระเอกอย่างเทสลอสที่เราก็รู้ตั้งแต่ในเนื้อเรื่องแล้วแหละว่าเขาเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญกับมันมาก เพราะเรื่องราวเนี่ยจะเน้นไปที่มิตรภาพระหว่างเพื่อนมากกว่า แต่ก็ยังแอบขัดใจอยู่ดีค่ะ ที่พระเอกเนี่ยดูไม่ค่อยมีเสน่ห์เท่าไหร่ ยิ่งด้วยความที่ว่าในหน้าปกหนังสือเนี่ยพระเอกดูดีมากๆ ยิ่งรู้ว่าในหนังสือเล่ม2เนี่ยเทสลอสจะมีบทบาทมากขึ้นกว่านี้อีก ก็ยิ่งรู้สึกว่าเขายังดูไม่ค่อยมีเสน่ห์น่าดึงดูดพอที่จะกลายมาเป็นตัวสำคัญในภาคต่อไปค่ะ ซึ่งเราก็ต้องมารอดูกันนะคะว่ากระแสเรื่องนี้เนี่ยจะดีมากไหมที่จะส่งให้ Netflix อนุมัติสร้างภาคต่อได้ค่ะ ส่วนที่ไม่ชอบจริงๆก็น่าจะมีแค่นี้แหละค่ะ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยเราก็มองว่ามันเป็นหนังแนวแฟนตาซีที่ดูได้เพลินๆแล้วก็สวยงามสบายตาดีนะคะ ส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยบอกเลยว่าเหมือนออกมาจากหนังสือเลยค่ะ ไม่ได้ถูกปรับเปลี่ยนให้ผิดเพี้ยนมากเท่าไหร่ และต้องบอกเลยว่าส่วนที่ชอบที่สุดเลยก็คือแกนของเนื้อเรื่องนี่แหละ ที่พยายามจะบอกเราว่านิทานต้นฉบับเนี่ยมันก็มีตัวดีที่ลงโทษตัวร้ายแบบโหดๆอยู่เยอะเลยนะ ส่วนตัวร้ายเองเนี่ยเขาก็มีเรื่องราวของเขาเองเช่นกัน ทุกคนเป็นสีเทาๆกันหมดค่ะ เราจะต้องอยู่ร่วมกันในความหลากหลายนี้ให้ได้ ยิ่งส่งให้หนังแนวเทพนิยายเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้ดูดำเนินเรื่องแบบเดิมๆ ที่มีตัวร้ายที่แพ้ตอนจบ แล้วก็มีตัวดีที่จบแบบ happy ending ค่ะ แต่เรากลับได้เห็นความหลากหลาย ทั้งบุคลิก เชื้อชาติ นิสัย แล้วก็สไตล์ของแต่ละคนที่มันมีความผสมปนเปกัน แต่ว่าพอมาอยู่รวมกันแล้วเนี่ยก็เข้ากันได้ดีค่ะ สำหรับ The School for Good and Evil เนี่ยก็นับว่าเป็นหนังแฟนตาซีน่ารักน่ารักอีกเรื่องที่อยากแนะนำให้เพื่อนๆไปดูค่ะ CG ชุดนักแสดงเรียกได้ว่าปังไม่แป้กค่ะ ส่วนเพื่อนๆที่ดูแล้วชอบอะไรใน The School for Good and Evil ฉบับหนังก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้แอมมาขอจบการรีวิวเอาไว้เท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ